ฮัลโหล สวัสดีจ้ะพี่จ๋ากลับมาเจอกับเจนิดคนนี้อีกแล้วนะจ๊ะพี่จ๋านะ คลิปนี้ก็เล่นตอนช่วงเช้านะจ๊ะพี่จ๋า 8:12 นาทีกับเติมแรกสวยๆ3ไม่ใช่3 100 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะนะ กิจกรรมนะ ก็เล่นไปแล้วเดี๋ยวเจจะทำการประกาศรางวัลในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะวันนี้ก็สามารถบวกได้ที่คลิปที่แล้วนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะก็มาคนยังเล่นน้อยอยู่เนาะก็ถือว่า แบ่งปันกันนะจ๊ะพี่จ๋ากลับไปมิ้น คลิปที่แล้วกันได้เด้อพี่น้องนะแต่มาวันนี้ก็ลุ้นกันก่อนที่ทุน100 บาทกับสาวถ้ำของเรานะจ๊ะปะ ยังไงไม่รู้แต่สู้ตายไปก่อนช่วงนี้ ใกล้สิ้นเดือนแล้ว24แล้วจ้ะพี่จ๋า24อีกแล้วไป ไปจะไป อือหือ ไม่ไหวบอกไหว สู้ต่อ ยังไงก่อน มาอย่างสวยเปิดมาอย่างสวย ไปต่อโอเคยังไง ไปต่อพี่น้อง ไปต่อ ยังเงียบอยู่ยังได้ไหม รอดหรือไม่รอด ป๊าบเขาให้ โอ้โห อย่าหยุดยั้ง ป๊าบเขาให้ นี่นะยังไง ล่าสุดลงแล้ว แต่งเล็กแต่งน้อยย้ำอีกรอบนะจ๊ะพี่จ๋ากิจกรรมไปเม้นที่คลิปที่แล้วเด้อพี่น้อง มีคนถามว่าเจหายไปไหนโอ้ยโน้ตบุ๊กพังไม่ใช่แล้วหรอก นะกว่าจะได้นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะแต่ก็เล่นเกมอยู่ทุกวันกับมือถือนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะแต่ว่าไม่มีอะไรทำคลิปก็แค่นั้นเองนะ มา1 บาท 80ก็มา15 บาทสวย46ไปต่อป้าบไหมเจมา นี่นะ ห่วยห่วย ป๊าบเขาให้ เลิศ เลิศ เอาอีก ไปจ้าหือ ขึ้นอย่างไวคลิปเมื่อวานใครยังไม่รับชมนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะเพราะว่าแบบทุนน้อยเวอร์ทุนน้อยจริง แต่ไปอย่างสวยแตะอย่างเวอร์นะ โหแล้วก็ดูคลิปตัวเองก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าใครที่เปิดเข้ามาแล้วนะ มา ป๊าบสิ ป๊าบสิ ช่วงนี้ใครทักมาเจ๊ไม่ค่อยตอบก็ต้องขออภัยด้วยเนื่องจากจำเฟซบุ๊กไม่ได้นะจ๊ะพี่จ๋าเนาะโอ้ย สมองเครื่องคอไปทำมาใหม่นะ ไปยังไปต่อที่ออโต้30โยก สวยๆมา สวยไม่สวย คือ16 บาท ต่อไหมเค เอาอีก โอ้โหได้ลุ้นไหมได้ลุ้นไหมได้ลุ้นไหมแกว่าลุ้นอยู่ไปต่อ มา มา อือหือ เลิศเลิศ พระเจ้าช่วย ปาบเขาให้ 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 อือหือ อือหือ โอเค47ไปจ้าก้อนโตก้อนใจ210 บาท ได้ไหม ไป ยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่ มาพอได้ไหมแต่แตะ 2,000 แบบงงๆนะจ้าพี่น้อง มา ต้องอย่างนี้สิจ้า ต้องอย่างนี้ เล่นแบบงงๆเล่นแบบแล้วล่าสุดเอ้า มา งงละงงละ มีเฮ มีเฮฉันทำอะไรลงไป สุดท้ายท้ายสุด รางวัลรวม267 บาทโอ้ my god โอ้ my god มา ไปต่อหรือพอซัมนี่พอซัมนี่ก่อนถ้ามันจะได้จับช็อตนี้นะ เบ็ดเยอะได้เยอะ very good very good very good พอซัมนี่ดีกว่าให้มันจบที่ 3,315 บาทดีกว่านะจ๊ะพี่จ๋านะโอ้โหถือว่าดีแหละเป็นวันที่ดีอีกวันยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะพี่จ๋ากิจกรรมเม้นที่คลิปที่แล้วเด้อพี่น้องแล้วเจอกันจ้า